สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ก็พามาดูแปลงหญ้านะคะ ที่เราได้ทำการปลูกไว้นะคะ ก็มีบางส่วนที่ไม่ขึ้นนะคะ เราก็มาซ่อมแซมนะคะ มาซ่อมแซม ปักเพิ่มนะคะ ตรงไหนที่ไม่เกิดนะคะนี่ค่ะ ก็ปลูกได้ประมาณนะคะ ช่วงที่เรากักตัวนะคะ ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วนะคะสามอาทิตย์นะคะนี่สามอาทิตย์แล้วได้อย่างนี้เลยนะคะนี่ก็ยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ฝนตกทุกวันก็ทำให้ดินแน่นนะคะหญ้าก็ขึ้นยากนะคะ ตกหนักด้วยนะคะนี่วันนี้ก็ตกนะคะ ช่วงเช้าตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณอยู่ที่สองไร่นะคะ เนื้อที่นะคะสองไร่นะคะ ก็ขึ้นยังไม่หมดนะคะ คุณแม่จ๋าที่ของเราก็น้อยนะคะนี่ ที่น้อยนะคะ เราก็พยายามที่จะปลูกให้แน่นให้ได้เยอะที่สุดนะคะนี่ ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนกองดินนะคะที่รถนะคะได้ดันขึ้นมาไว้นะคะ เราก็จะปักให้หมดเลยนะคะ จะได้หญ้าขึ้นเยอะๆนะคะ ให้กับน้องช้างได้ทานนะคะ นี่ค่ะฝนก็ตกนะคะหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ นี่ก็มีน้ำไหล เราก็มาซ่อมแซมนี่ค่ะ เราก็เตรียมขุดแล้วก็ปักหญ้าอีกรอบนะคะ เป็นรอบสองนะคะเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณสองไร่นะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนดันที่นะคะ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ปลูกต้นยูคาลิปนะคะนี่ ตรงนี้เลยนะคะ มีมีมีเจ้าของที่เดินสำรวจด้วยนะคะนี่ <laughs> เจ้าของที่เดินสำรวจ <laughs> มาตรวจงานนะคะ เจ้าดำนี่ค่ะ ก็ตรงนี้ นี่อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่ของเขาปลูกก่อนเรานะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็มีเนื้อที่แค่ตรงนี้นะคะ ได้ปลูกให้กับน้องช้างนะคะสามเชือกสองไร่นะคะ กว่าจะได้ทานก็ต้องใช้เวลาอีกนานอยู่เหมือนกันนะคะนี่เราก็เพิ่งจะปลูกที่นี่ที่แรกนะคะ ดูว่าประมาณสองเดือนจะได้ทานหรือเปล่าไม่รู้นะคะในช่วงนี้ฝนตกนะคะสองเดือนได้กินหรือเปล่าพ่อบ่ได้กินดอกเนาะ
ปลูกปีนี้ทานปีใหม่
โอ้โหปลูกปีนี้ทานปีใหม่นะคะ ปลูกตอนนี้ทานปีใหม่นะคะ คุณแม่จ๋า <laughs> ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะนี่ ก็ได้พันหญ้ามานะคะ มาจาก ที่เราทำการไลฟ์นะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ มาเป็น พันนะคะ ได้ซื้อนะคะ ให้น้องทานแล้วก็ได้เป็นพันหญ้าด้วยนะคะ มาปลูกกันตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ก็เนื้อที่สองไร่เลยนะคะ ถ้าได้ทานก็จะได้เป็น น่าจะเดือนนะคะ น่าจะทานได้เป็นเดือนอยู่นะคะ พยายามที่จะ ปักให้ขึ้นหนาๆนะคะ ให้ได้ทานนานๆให้ได้เยอะๆนะคะ ไม่ให้มีพื้นที่ที่ว่างนะคะ นี่ก็กำลังขึ้นแล้วนะคะนี่ ตรงไหนไม่ขึ้นเราก็มาซ่อมแซมเอานะคะ พาดูดูเดินดูนะคะนี่ นี่นะคะ เราก็จะตัด <laughs> ตัดหญ้านะคะ ตัดแล้วก็ปักปักปักนะคะนี่ ตรงไหนที่ไม่ขึ้นหรือพื้นที่ที่ยังว่างๆอยู่นะคะ ให้ได้ขึ้นหนาๆนะคะ ก็จะได้หญ้าเยอะๆนะคะ น้ำก็ ไหลนะคะ นี่น้ำน้ำท่วมนะคะ น้ำ ก็ทำให้หญ้าขึ้นยากเหมือนกันนะคะ ถ้าฝนตกเยอะๆนะคะ ตกทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะหญ้าก็จะขึ้น ขึ้นไม่หมดไม่หมดทุกต้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดินแห้งดินแน่นนะคะนี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าป่าหน่อยนะคะ เมื่อก่อนที่ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ เราก็มาบุกเบิกนะคะ มาบุกเบิกแล้วก็ทำที่ปลูกหญ้านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีที่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ